Kaihuaror Studio Podcast. Laugh Life Balance.
สั้นสตอรี่ เรื่องสั้นดีๆ จากขายหัวเราะ
ชีวิตใหม่ โดย เทียนอาชาปราด เอาตื่นแล้วเหรอ เสียงแหลมสูงที่ผ่านการสังเคราะห์ดังบาดหูออกมาจากลำโพงของหุ่นกระป๋องตัวนั้นที่กำลังยืนอยู่ข้างเตียงที่ก้องกำลังนอนเหยียดยาว จอรับสัญญาณภาพของก้องเริ่มทำงาน เขารู้สึกถึงชีวิตชีวาที่พลุ่งพล่านไปทั่วร่างอันเขรอะสนิมขณะยันกายลุกขึ้นนั่ง พบว่าตัวเองกำลังนอนอยู่ในห้องนอนที่กว้างขวางห้องหนึ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ที่นี่ที่ไหนแล้วคุณคือใครเหรอครับ สวัสดีฉันชื่อลุยจิเป็นหุ่นยนต์ประจำบ้านหลังนี้ แล้วที่นี่ก็คือบ้านพักประจำของผู้ดูแลสถานีคัดแยกขยะประจำกรุงลอนดอน สถานีคัดแยกขยะงั้นเหรอ ใช่แล้ว นายนอนอยู่ในถัง ดีนะที่เจ้านายเจอเข้าซะก่อนไม่งั้นป่านนี้นายคงกลายเป็นเศษเหล็กไปแล้วล่ะ นี่เราถูกทิ้งอย่างนั้นเหรอ ไม่น่าเป็นไปได้ ก้องพยายามทบทวนความทรงจำที่มีอยู่ทั้งหมดแต่คิดยังไงก็คิดไม่ออก เขารู้สึกว่าในหน่วยความจำช่างว่างเปล่าไม่มีข้อมูลอะไรหลงเหลืออยู่เลย มนุษย์ก็แบบนี้แหละนะอะไรเก่าหน่อยก็หาเรื่องโละทิ้งขัดใจอะไรกำจัด ถึงได้มีสงครามโลกตั้ง 4-5 ครั้งทั้งที่โลกอายุไม่ถึง 3,000 ปีเลยด้วยซ้ำ พูดจบลุยจิก็ทำเสียงพ่นลมหายใจอย่างเบื่อหน่ายทั้งที่ไม่มีจมูก แต่คำพูดของเขาก็ทำให้ก้องรู้ตัว เขาจำอะไรไม่ได้เลยแม้กระทั่งวันเดือนปี ลุยจิน่าจะดูออกจึงตอบด้วยความเต็มใจออกมาว่า วันนี้เป็นวันที่ 2 มีนาคม คริสต์ศักราช 2912 ปีแห่งการฟื้นฟูหลังสงครามโลกครั้งที่ 5 ซึ่งฉันเชื่อว่าจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแน่ๆ แล้วถ้านายจำอะไรไม่ได้ก็ไม่ต้องแปลกใจหรอก เจ้านายบอกไว้แล้วล่ะว่าหน่วยความจำของนายกระทบกระเทือนเพราะแรงบีบอัด เดี๋ยวเจ้านายจะซ่อมแซมส่วนต่างๆที่พังให้ พอร่างกายกลับมาครบแล้วความจำก็จะกลับมาล่ะ ได้ยินแบบนั้นกองก็เบาใจ ฉับพลันก็เพิ่งจะได้สัมผัสว่ามือขวาของเขาเปลี่ยนไป มันกลายเป็นตะหลิวเหล็กซึ่งไม่ได้มาจากโรงงานแน่ๆ ฮ่าฮ่าฮ่าฝีมือเจ้านายของฉันเองอะ อย่างที่บอกว่าร่างกายของนายพังไปหลายส่วนเขาก็เลยพยายามเปลี่ยนชิ้นส่วนใหม่เท่าที่จะหาได้ นี่ ยังมีขานายอีกนะเปิดผ้าห่มดูสิ พอได้ยินแบบนั้นเจ้าตัวก็รีบพลิกผ้าห่มออกเผยให้เห็นขาทั้งสองข้างที่เพิ่งจะได้มาใหม่ ทั้งโทนสีและคุณภาพเหล็กที่ใช้หลอมขาทั้งสองข้างแตกต่างกันราวฟ้ากับเหวเพราะมาจากคนละที่ แถมเท้าทั้งสองก็ไม่ใช่เท้าคู่เดิมหากกลายเป็นสปริงที่ใช้สำหรับกระโดดไปซะได้ แม้มันจะใช้การได้ไม่เลวแต่กองก็ยังนึกอยากเห็นหน้าผู้ชุบชีวิตใหม่ให้เขาขึ้นมาจับใจ เจ้านายที่ลุยจิภูมิใจนักหนามีชื่อว่ามาร์ติน ชายวัยประมาณ50ปลายศีรษะเถิกสูงผมสีขาวพองฟูท่าทางคล้ายนักวิทยาศาสตร์ ยิ่งไปกว่านั้นเขายังเป็นนักประดิษฐ์ที่เก่งมาก นอกจากร่างกายของก้องจะกลับมาทำงานได้เป็นปกติแล้วตอนนี้มาร์ตินยังกู้คืนความทรงจำของเขาคืนมาได้ทั้งหมดภายในเวลาแค่2 ชั่วโมงเท่านั้น ผมชื่อก้อง อายุ97 ปี รับใช้ตระกูลเมลวินที่เคยร่ำรวยที่สุดในลอนดอน โห นี่นายอายุเกือบ100 ปีแล้วเหรอเนี่ย ลุยจิ อย่าแทรกสิให้เพื่อนเล่าให้จบก่อน แม้จะเป็นเหตุการณ์ที่หุ่นยนต์ถูกเจ้านายดุแต่ก้องกลับอิจฉา สำหรับหุ่นยนต์ประจำบ้านแบบเขาแล้วการถูกเจ้านายดุว่าเป็นครั้งคราวย่อมจะดีกว่าถูกทิ้งเป็นเศษเหล็กแน่ๆ ที่สำคัญเขาอดไม่ได้เลยที่จะเปรียบเทียบคุณหนูรุ่นที่3ของบ้านเมลวินเจ้าของคนล่าสุดของเขากับคุณมาวินเจ้านายของลุยจิ ว่าถ้าหากเธอมีความเมตตาต่อเขาได้สักครึ่งของคุณมาร์ตินก็คงจะดีไม่น้อย 96 ปีก่อนในตอนที่สงครามโลกครั้งที่ 4 อุบัติขึ้นทุกทวีป ก้องถูกสั่งซื้อมาใช้เพื่อดูแลตระกูลเมลวินผู้มั่งคั่งในระหว่างที่พวกเขาอพยพไปที่สวิตเซอร์แลนด์ ก้องมีหน้าที่จัดการทุกอย่างให้กับเดวิดเมลวินนายธนาคารหนุ่มรูปงามจิตใจงามและภรรยา ตั้งแต่ทำความสะอาดบ้านทำความสะอาดเสื้อผ้าทำอาหารกระทั่งอยู่ยามในตอนกลางคืนซึ่งก้องก็ทำงานที่ได้รับมอบหมายด้วยความเต็มใจเสมอมา หลังจากนั้น6 ปีสงครามโลกก็ยุติ ครอบครัวเมลวินเดินทางกลับลอนดอนโดยไม่ลืมที่จะนำก้องกลับมาด้วยเพียงแต่ให้อยู่ช่วยงานเล็กๆน้อยๆใกล้ตัวคุณเดวิดและภรรยาแทน เพราะบ้านเมลวินที่ลอนดอนมีคนรับใช้อยู่แล้ว กระทั่งเจ้านายทั้งสองมีลูกก้องก็รับหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงให้กับคุณหนูทั้งสองไปโดยปริยาย ภาพที่คนในคฤหาสน์เห็นจนชินตาคือหุ่นยนต์ขนาดเท่าผู้ใหญ่เดินตามหาเด็กน้อยทั้งสองที่กำลังซ่อนแอบไปจนทั่วคฤหาสน์บางวันก็เล่นเกมที่เด็กน้อยกำหนดแบบเก้ๆกังๆ ยิ่งไปกว่านั้นกองไม่เคยชนะเลยแม้แต่เกมเดียว กาลเวลาหมุนผ่านไปอย่างรวดเร็ว จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปี คุณหนูทั้งสองเติบใหญ่เป็นหญิงงามชายสง่า จากนั้นไม่นานเดวิดเมลวินซึ่งเป็นเสมือนผู้มอบชีวิตให้กับกองก็จากไปอย่างปัจจุบันทันด่วนด้วยโรคหัวใจวายเฉียบพลัน คุณนายเมลวินเสียใจต่อการจากไปที่ไม่คาดฝันของสามีอย่างมาก ไม่กี่สัปดาห์หลังจากนั้นเธอด่วนจากไปด้วยการดื่มยาพิษ เหลือไว้เพียงจดหมายลาตายที่แจกแจงกับลูกทั้งสองในเรื่องทรัพย์สินรวมไปถึงตัวกองด้วย จดหมายของคุณนายระบุให้ลูกคนไหนก็ได้รับกองไปอยู่ด้วย หลังจากเล่นหมากรุกแข่งกันอยู่หลายเกมคนที่ได้สิทธิ์ในตัวกองคือผู้น้องชื่อว่าเคอร์ติสเมอร์วิน ชายหนุ่มผู้ถอดเค้าโครงจากบิดาผู้ลาลับมาทุกกระเบียดพร้อมกับพากองไปด้วยทุกที่ราวกับเพื่อนสนิท กระทั่งตอนทำกิจกรรมชูป้ายประท้วงต่อต้านสงครามเคอร์ติสก็ยังพากองไปร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆอีกนับสิบนับร้อยชีวิต เคราะห์ร้ายที่กิจกรรมของเคอร์ติสดันไปเข้าตาเจ้าหน้าที่ปราบปรามของรัฐ ไม่กี่เดือนหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ล้อมจับจนมีผู้บาดเจ็บเกือบร้อยรวมถึงมีผู้เสียชีวิตด้วย เหตุการณ์นั้นกระทบต่อจิตใจอันรักความเป็นธรรมของเคอร์ติสมาก เจ้านายของกองถึงกับตรอมใจกินไม่ได้นอนไม่หลับ ชีวิตของเขาเดินไปด้วยหยดน้ำตา กระทั่งมีหญิงสาวคนหนึ่งก้าวเข้ามาในชีวิตของเคอร์ติส วาเนสซ่า เจเนอรี่อายุมากกว่าเจ้านายของกองเกือบ5 ปี เคอร์ติสเจอเธอที่บาร์เหล้าเล็กๆแต่หรูหราของเธอเองและผูกสัมพันธ์กันหลังจากเป็นลูกค้าได้ไม่นาน กองพอจะเข้าใจความรักระหว่างหญิงสาวกับชายหนุ่มว่ามันมีอานุภาพเพียงใด แต่ไม่เข้าใจว่าความลุ่มหลงของมนุษย์จะมีพละกำลังมหาศาลถึงขนาดที่เคอร์ติสจะคุกเข่าขอวาเนสซ่าแต่งงานหลังจากคบกันได้ไม่กี่เดือน มิหนำซ้ำยังมอบพินัยกรรมไว้ในมือเธออย่างเบ็ดเสร็จไม่แตะต้องอะไรอีกต่อไป กองไม่ใช่เพื่อนสนิทของเคอร์ติสอีกต่อไปแล้ว เขาถูกไล่ให้มาทำงานในโรงครัวแต่ก็ไม่ได้ทดท้อด้วยความภักดีต่อบ้านเมลวินกองทำหน้าที่ใหม่อย่างดีเยี่ยมจนคนครัวและคนรับใช้ในบ้านต่างมองด้วยสายตาเวทนาในชะตากรรมแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่กาลเวลาหมุนไปอย่างรวดเร็ว จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีจากปีก็เป็น10 ปี พี่สาวคนเดียวของเคอร์ติสถึงแก่ความตายด้วยวัยเพียง 42 ปีเท่านั้น แต่เพราะเธอไม่ได้แต่งงานและไม่มีบุตร มรดกในส่วนของเธอจึงตกเป็นของน้องชายโดยชอบธรรม ที่มั่งคั่งอยู่แล้วก็มั่งคั่งขึ้นไปอีก แม้วาเนสซ่าจะใช้จ่ายตามอำเภอใจไปมาก แต่ไม่กระทบกับทายาทคนเดียวของตระกูลเมลวินแต่อย่างใด เหมือนโชคจะเข้าข้างก้องอยู่บ้าง ที่หลังจากนั้นวาเนสซ่าใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับงานสังคมและคาสิโน ส่วนตัวเขาเองแก่ลงแก่ลง จนชิ้นส่วนบางอย่างชำรุดและทำงานหนักไม่ได้ เคอร์ติสเกิดมาเห็นเข้าจึงสงสาร เรียกก้องไปรับใช้ใกล้ตัว ช่วยหยิบจับตอนวาดภาพ เล่นหมากรุกด้วย หรืออ่านหนังสือให้ฟังบางเวลา เจ้านายของเขาเกือบจะกลับมาเป็นคนเดิมอยู่แล้ว ถ้าภรรยาสาวไม่สังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงเข้าซะก่อน กองได้ยินบรรดาแม่บ้านนินทากันอย่างออกรสตอนพักกลางวันว่านายหญิงของพวกเขานั้นแสนจะร้าย ถ้าเธอยังอยากเที่ยวเล่นใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายเหมือนเดิม แต่ไม่อยากให้เคอร์ติสหมดความผูกพันในตัวเธอด้วย ก็คงจะเหลือไม้ตายอยู่อย่างเดียว กระสุนนัดเดียวที่ยิงออกมาแล้วได้ทุกอย่าง กระสุนนัดนั้นก็คือ ทายาทรุ่นที่3ของบ้านเมลวิน วาเนสซ่าให้กำเนิดโลล่า เด็กสาวที่ถอดแม่มาทุกกระเบียดทั้งความงามและอุปนิสัย ท่าทางดุจนางพญา ถ้าอยากได้อะไรต้องได้อย่างใจ ซึ่งแม้จะอาละวาดยังไงเคอร์ติสก็ไม่เคยหวงห้าม แถมยังมองว่าน่ารักน่าชัง เพราะเป็นลูกสาวหัวแก้วหัวแหวน และแล้วเจ้านายของก้องก็ไม่อาจกลับมาเป็นเคอร์ติสคนเดิมได้อีกเลยตลอดชีวิต เขาจากไปในปี 2009 อันเป็นปีที่ไฟสงครามโลกครั้งที่ 5 ลุกโชนขึ้นมาจากความขัดแย้งระหว่างยุโรปกับอเมริกา ระหว่างการอพยพของเขาและครอบครัว รถยนต์ที่เคอร์ติสและวาเนซ่าโดยสารไปยังสนามบิน ประสบอุบัติเหตุ ขณะที่โลล่าอพยพไปยังประเทศที่ปลอดภัยก่อนหน้านั้นแล้ว ผมที่ถือเป็นทรัพย์สินอย่างหนึ่งของตระกูล จึงกลายเป็นทรัพย์สินของคุณหนูโลล่าไปด้วย เพียงแต่ผมไม่มีโอกาสได้รับใช้เธอเลย เพราะเธออพยพตลอดระยะเวลา 12 ปีที่มีสงคราม คุณหนูบินกลับมาเป็นครั้งสุดท้ายเมื่อ 6 เดือนก่อน หลังจากสงครามสิ้นสุด แต่เธอกลับมาเพื่อขายคฤหาสน์ทิ้ง รวมถึงผมด้วย แม้จะอยู่ในห้องกันถึง3ร่าง1ชีวิต แต่ทั้งห้องก็สงัดเงียบ หลังก้องร่ายประวัติอันแสนเศร้ามายาวนาน แล้วทีนี้ นายจะเอายังไงต่อไปล่ะ คุณมาร์ตินถามกลับด้วยเสียงเรียบเย็น หลังจากตั้งใจฟังมานาน นั่นน่ะสิ กองก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่น่าเชื่อว่าเพียงไม่กี่เดือนกองจะปรับตัวเข้ากับชิ้นส่วนใหม่ได้อย่างดีเยี่ยม เขากลายเป็นเซียนอาหารจีนที่ผัดทอดทุกเมนูได้อย่างคล่องแคล่วและรสชาติดี ใช้ตะหลิวแกะกล่องต่างๆได้ว่องไว ใช้ตะหลิวในการจัดการชิ้นส่วนโลหะในบ้านแทนลุยจิได้ แถมยังเคลื่อนที่ด้วยเท้าสปริงได้อย่างนิ่มนวลไม่ดูเป็นผีกองกอยอีกแล้ว นอกเหนือจากความเสียหายตามร่างกายในตอนถูกทิ้งเป็นขยะจะทุเลาลงมากแล้ว ความรู้สึกว่าตัวเองช่างไร้ค่าของกองก็จืดจางไปกับกาลเวลา ร่างกายอันประกอบด้วยเศษเหล็กไร้ราคาของกองถูกเติมจนเต็มด้วยความเมตตาและโอกาสโดยไม่หวังตอบแทน ราวกับกองได้มีชีวิตใหม่ ทั้งๆที่เขาเป็นหุ่นยนต์และไม่เคยมีชีวิตมาก่อนด้วยซ้ำ ในบรรดาเจ้านายทุกคนที่ก้องเคยได้พบ คุณมาร์ตินถือเป็นคนที่พูดน้อยที่สุด แต่ทุกการกระทำตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาของเขา กลับทดแทนคำสอนให้ก้องได้รู้ว่า บนโลกอันแสนวุ่นวายใบนี้ ไม่มีอะไรเลยที่ไร้ค่า เพียงแต่จะมีค่ากับใคร หรือจะมีค่าในสถานการณ์ไหนเท่านั้น
ติดตามสั้นสตอรี่เรื่องสั้นดีๆจากขายหัวเราะได้ทุกวันอังคารนะคะ